มาดูกันต่อนะครับ การเซต ให้ตัดที่เท่าไหร่แล้วก็สตาร์ทที่เท่าไหร่นะครับ ของตัว Siemens นะครับ โปรแกรมควบคุม booster pump นะครับ เข้าไปที่เซตเหมือนเดิมครับ ก็อันนี้เป็นของ B3 นะครับ B3 อันนี้เราจะไปดูที่ตัว B12 แล้วกันนะครับ ตัว B12 ตัวนี้นะครับ ก็ ปั๊มตัวนี้จะเซตไว้ที่ สตาร์ทที่ 3.62 บาร์นะครับ แล้วก็จะตัดที่ 3.80 บาร์นะครับ อันนี้เราดูกันว่าจะเซตให้ตัดต่อยังไง อันนี้ผมเปิดตัวเดียวนะ ผม run แค่ตัวนี้ตัวเดียว ก็กด โอเคเข้าไปเลยครับ ก็จะมีเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกแล้วก็เลื่อน สมมุติเราอยากให้ปั๊มตัด ที่ 3.7 บาร์ ผมก็เซตเป็น 3.7 บาร์ แล้วก็โอเค นะครับ อันนี้มารอดูกัน เมื่อ pressure drop ลงมาถึง 362 นะครับ ก็จะเริ่มสตาร์ท เมื่อ pressure แตะถึง 370 นะครับ เราก็ต้องไปเซตเพิ่มตัว B42 นะครับ อีก 30 วินะครับ เมื่อถึง 370 เมื่อกี้นะครับ เขาจะถึง เซตตัวนี้นะครับ เพิ่มอีก 30 วินะครับ ป้องกันการกระชากนะครับ เมื่อถึง 30 วินะครับ เขาก็จะตัด การทำงานนะครับ ก็เป็นของโหมดนี้ นะครับ เมื่อถึง 362 ครับ ก็สตาร์ทใหม่ จะเห็นนะครับว่า pressure เกินไปที่ 386 แล้วเนื่องจากว่า เขาไปฟังตัวโหมด B42 นะครับ เนื่องจากเราเซตเพิ่มไปอีก 30 วินะครับ เพื่อให้ปั๊มตัดการทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อครบ 30 วิเขาก็ตัด